สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับการใช้งานนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราในกล่องของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับ เวลาใช้ก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ โอเค ด้านบนนะครับ จะมีอันนี้ <coughs> สาย เสียบไฟบ้านเราทั่วไปนะครับ 220 โวลต์ อันนี้เป็นสายมอเตอร์นะครับ จะมี เทปดำพันอยู่ แล้วก็ตรงนี้ติดไว้นิดนึงนะครับ เป็นสีดำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้เสียบผิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายของเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ปั๊ม ดูดน้ำเข้าน้ำออกจะเป็นด้านข้างนะครับ โอเค ก็จะมาที่ปั๊มนี้นะครับ เรื่องสายเดี๋ยวผมเก็บให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ปั๊ม อันนี้เป็นน้ำเข้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าก็ ยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็มันก็จะมีหัวกรองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นหัวกรองนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสายน้ำนะครับ ไปตรงนู้นเป็นหัว พ่นหมอกนะครับ 5 จุด ครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมของตู้นะครับ โอเค ตู้นี้ด้านบนนี้นะครับ พี่อาจจะเอา ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มาติดนะ ติดประมาณนี้ หรือให้มันบังไว้ สักเล็กน้อยเพื่อเก็บความสวยงามของมันเนาะ ประมาณนี้ก็ติดเป็นประมาณป้ายฆ่าเชื้อโควิด เป็นตู้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือ เซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ก็เราก็เข้าหัวอย่างดีมานะครับ โอเค แล้วก็ ด้านในก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมสาธิตการทำงานนะครับ ก็ก่อนอื่น มายืนอยู่หน้าตู้นะครับ แล้วก็ให้เอามือมาบังเซ็นเซอร์ประมาณ 10 เซนนะครับ บังไว้แป๊บนึงเอามือออกได้เลย แล้วก็มอเตอร์มันก็จะสไลด์ ไอเนี้ยปิดเข้ามาปึ๊บ พอมันปิดปั๊บ พ่นหมอกมันจะพ่นมาปึ๊บก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้ผม พ่นอยู่ประมาณ 5 วินะครับ ผมก็ว่าประมาณที่ผมลองเข้าไปดูก็ประมาณสัก 15 วิน่าจะดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง พาเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูหมอกข้างในนะครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ ปึ๊บเปิดแล้วก็ เราก็เข้ามาดูด้านในนะครับ นี่เป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็มีมอเตอร์อยู่ด้านในนี่สายนะครับ อันนี้ก็จะพ่นหมอกเข้ามาปึ๊บ เห็นละอองหมอกไหมฮะ ก็ หมอกหัวที่เล็กที่สุดนะครับ ตอนนี้มันเป็นหัวที่เล็กที่สุด ก็คือ 0.1 มิลลิเมตรนะครับ โอเคก็อันนี้ก็เป็นละอองฝอย ตอนนี้ผมตั้งไว้ 5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผม จากที่ผมลองก็สักประมาณ 15 วินะครับ เอ้ย 10 ถึง 15 วิเนี่ยกำลังดีนะครับ ก็คนก็จะหมุนตัวได้สัก 2-3 รอบนะครับ ก็แล้วแต่พี่นะครับว่าจะเอาประมาณกี่วินาทีนะครับ โอเค การทำงานก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ตรงออกเนี่ย มันก็จะเป็นม่านใสๆนะครับ แล้วก็เราก็จะแหวกออกสองข้างแล้วก็เดินออกมาแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ด้านในตู้นะครับ โอเค เดี๋ยวผม ลองให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนมา สมมุติมาอยู่หน้าตู้แล้วนะครับ มายืนนะครับ แล้วก็เอามือมาบังที่เซ็นเซอร์บังนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาออกได้เลย มันก็จะเปิดแล้วปึ๊บ จากนั้น รอ อันเนี้ยผมหน่วงเวลาให้คนเข้าไปประมาณ 7 วินะครับ ผมก็ว่ามันก็ช้าอยู่ 7 วิก็อาจจะเป็น 5 วิแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะปรับเป็น 5 วิให้นะครับ แล้วก็ด้านในที่มันพ่นก็อาจจะปรับเป็นสัก 10 ถึง 15 วิก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวสอบถามพี่อีกทีหนึ่งนะครับ ลองเข้ามาด้านในอีกทีครับ นี่เป็นมอเตอร์นะครับ ปึ๊บ พอมันมาชิดปุ๊บ หัวพ่นหมอกก็จะทำงานเลยนะครับ ปึ๊บ ก็หยุด สักประมาณ จากที่ผมทดลองนะครับ ก็สักประมาณ 10 ถึง 15 วิ ก็กำลังดีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองบั๊กให้ ก็ทดลองบั๊กให้สักวันแล้วกันนะครับพี่พอ มันส่งจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวส่งไป มีปัญหาแล้วมันจะยากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูอีกทีนึง นี่เปิด เปิดปุ๊บ แล้วก็ปิด ปึ๊บ จะได้ยินเสียงฟืดออกมา แล้วก็ โอเคครับ การทำงานก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอันตัวเนี้ยเป็นม่านใสนะครับหนา ผมก็ให้เขาเก็บเย็บมุมให้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ